สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ ในห้องเรียนวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ กับคุณครูมีมี่ค่ะ วันนี้คุณครูก็มีสระใหม่มาฝากอีกแล้วนะคะ เด็กๆอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าวันนี้คุณครูมีสระอะไรมาฝาก สระที่คุณครูนำมาฝากเด็กๆวันนี้ก็คือสระโอนั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยค่ะ
ชโยชโยชโย ไม้โอนำหน้าใครใคร ไม้โอสะบัดแกว่งไกวนำหน้าใครใครให้เรียกโอนำหน้าใครใครให้เรียกโอโทโทโคโต โอ โฮชโยชโยชโย ไม้โอนำหน้าใครใคร ทั้งตัวสะกดมากมายลูกโป่งโคมไฟและไก่ต้งช่างโงกโชคโชนทั้งโชคดีโอนี้เสียงยาวทุกคำ ชโยชโยชโย ไม้โอนำหน้าใครใคร ไม้โอสะบัดแกว่งไกวนำหน้าใครใครให้เรียกโอนำหน้าใครใครให้เรียกโอโทโทโคโต โอ โฮชโยชโยชโย ไม้โอนำหน้าใครใคร ทั้งตัวสะกดมากมายลูกโป่งโคมไฟและไก่ต้งช่างโงกโชคโชนทั้งโชคดีโอนี้เสียงยาวทุกคำ ชโยชโยชโย ไม้โอนำหน้าใครใคร ไม้โอสะบัดแกว่งไกวนำหน้าใคร
หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย
สระโอ ฟังนิทานเรื่องแมวกับฝูงหนูที่หิวโซกันนะครับ แมวกับฝูงหนูที่หิวโซ เจ้าของบ้านแห่งหนึ่งรู้สึกรำคาญเป็นอย่างมาก เพราะถูกหนูรบกวนอยู่ตลอดเวลา พวกหนูจะกัดแทะของทุกอย่างในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือข้าวของต่างๆ เจ้าของบ้านจึงหาแมวมาเลี้ยง ทำให้พวกหนูไม่กล้าออกไปหาอาหาร ต้องอยู่ในรูตลอดเวลาจนหิวโซกันไปหมด หนูต่างก็หาวิธีจะแก้ปัญหา มีหนูหนุ่มตัวหนึ่งแนะนำว่าควรจะหากระพวนไปผูกที่คอแมว เพื่อจะได้รู้ว่าแมวอยู่ตรงไหน พวกหนูจะได้รู้ตัวเวลาออกไปไหน แต่ก็ไม่มีหนูตัวใดกล้านำกระพวนไปผูกคอแมว ฝูงหนูจึงต้องหิวโซต่อไป
นักเรียนมาตอบคำถามจากนิทานเรื่องแมวกับฝูงหนูที่หิวโซกันนะครับ ข้อ 1 ทำไมเจ้าของบ้านจึงไม่ชอบหนู คำตอบคือ เพราะหนูชอบกัดแทะของทุกอย่างในบ้านนะครับ ข้อ 2 เจ้าของบ้านแก้ปัญหาอย่างไร คำตอบคือ หาแมวมาเลี้ยงนะครับ ข้อ 3 พวกหนูหิวโซเพราะอะไร คำตอบคือ เพราะหนูกลัวแมวจึงไม่ออกมาหาอาหารนะครับ นักเรียนสังเกตคำสระโอ จากนิทานที่ได้ฟังกันนะครับ ว่ามีคำใดบ้างที่ประสมสระโอคำสระโอที่พบจากนิทานนะครับ ได้แก่ หิวโซ นะครับ
ความรู้เรื่องสระโอ สระโอเป็นสระเสียงยาว วิธีเขียนสระโอให้เริ่มเขียนจากหัวตัวอักษรดังนี้นะครับ เขียนสระโอไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น เช่น คอ โอ โค คำสระโอบางคำมีพยัญชนะต้นสองตัว เช่น หอ ลอ โอ โหล คำบางคำมีพยัญชนะต้นตัวเดียวแต่มีตัวสะกด เช่น ลอ โอ กอ โลก บางคำมีพยัญชนะต้นสองตัวและมีตัวสะกดด้วย เช่น โปรย ปอ รอ โอ ยอ โปรย ดังนั้นจึงควรสังเกตให้เข้าใจ เพื่อให้อ่านได้ถูกต้องนะครับ มาฝึกสะกดคำสระโอกันนะครับ โค สะกดว่า คอ โอ โค โห สะกดว่า หอ โอ โห ไม้เอก โห โลก สะกดว่า ลอ โอ กอ โลก โคน สะกดว่า คอ โอ นอ โคน ไม้เอก โคน โปรด สะกดว่า ปอ รอ โอ ดอ โปรดนะครับ ให้นักเรียนฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวันกันนะครับ โน โบ โต โล โต โยง โรค โจร โด่ง โน้ต โผล่ โพรง โครน โครม โกรธ ตาโต โก้ดี โมโห โรตี จิงโจ้โล้สำเภา ลิงห้อยโหน โยนลูกโป่ง
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับคำที่คุณครูนำมาฝากในวันนี้ คุณครูหวังว่าเด็กๆจะกลับไปทบทวนบทเรียนที่คุณครูนำมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาชมคลิปต่อไปในคราวหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ